ยุงลายยุงร้ายยุงลาย ยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตรายบางคนบอกไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดูให้ดีแหล่งเพาะพันธุ์มัน ยุงลายมันชอบที่มืดขยะหมักหมมมีเป็นร้อยเป็นพันกระป๋องกระแป๋งมีน้ำแค่พื้นมันก็ยังฟื้นตัวดำเป็นมัน อย่าวางใจทุกที่ทุกบ้านเรามาช่วยกันกำจัดยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย หลายคนมักลืมห้องพระขอบอกนะจ๊ะแอบมียุงได้หลังตู้เย็นเป็นที่ซ่องสุมพวกมันจะรุมวางไข่ง่ายได้น้ำในกระถางด่างนั้นพวกยุงมันชอบไปวางไข่ ดูแลกันหน่อยอย่าปล่อยเว้นว่างโอกาสตายสูงจังถ้าเป็นไข้เลือดออกทุกวันศุกร์ตั้งกติกาเอาไว้ว่าจะใส่ใจตรวจดูทุกครา ปิดเปลี่ยนปล่อยเป็นนิสัยขัดภาชนะไว้ที่ยุงวางไข่มา เก็บบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้านส่วนเก็บน้ำนั้นเราก็ต้องปิดฝา เก็บขยะแหล่งเพาะพันธุ์ไปเจ้าพวกยุงทั้งหลายก็จะได้ไม่กล้า ธงสะบัดบ้านปลอดยุงลายวอนท่านทั้งหลายอย่าได้เฉยชา ยุงลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคไข้เลือดออกก็จะติดตามมา ขอแรงพี่น้องช่วยๆกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจะไม่มาหา มาป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้จะไม่ตายแน่ๆเพราะไม่มียุงมา ยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลาย ยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย
คุณรู้ไหม ยุงลายนำเชื้อไข้เลือดออก อย่าปล่อยให้คนที่คุณรักต้องจากไปเพราะไข้เลือดออก ทุกวันศุกร์ร่วมใจกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย และแหล่งเพาะพันธุ์ยุง พร้อมใจทั้งครอบครัวและชุมชน เพื่อให้ไข้เลือดออกหมดไป และกำจัดยุงลายให้สูญพันธุ์
ยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตรายบางคนบอกไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดูให้ดีแหล่งเพาะพันธุ์มัน ยุงลายมันชอบที่มืดขยะหมักหมมมีเป็นร้อยเป็นพันกระป๋องกระแป๋งมีน้ำแค่พื้นมันก็ยังฟื้นตัวดำเป็นมัน อย่าวางใจทุกที่ทุกบ้านเรามาช่วยกันกำจัดยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย หลายคนลืมมักลืมห้องพระขอบอกนะจ๊ะแอบมียุงได้หลังตู้เย็นเป็นที่ซ่องสุมพวกมันจะรุมวางไข่ง่ายได้น้ำในกระถางดังนั้นพวกยุงมันชอบไปวางไข่ ดูแลกันหน่อยอย่าปล่อยเว้นว่างโอกาสตายสูงจังถ้าเป็นไข้เลือดออกทุกวันศุกร์ตั้งกติกาเอาไว้ว่าจะใส่ใจตรวจดูทุกครา ปิดเปลี่ยนปล่อยเป็นนิสัยขัดภาชนะไว้ที่ยุงวางไข่มา เก็บบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้านส่วนเก็บน้ำนั้นเราก็ต้องปิดฝา เก็บขยะแหล่งเพาะพันธุ์ไปเจ้าพวกยุงทั้งหลายก็จะได้ไม่กล้า ธงสะบัดบ้านปลอดยุงลายวอนท่านทั้งหลายอย่าได้เฉยชา ยุงลายเป็นพาหะนำเชื้อโรคไข้เลือดออกก็จะติดตามมา ขอแรงพี่น้องช่วยๆกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจะไม่มาหา มาป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้ จะไม่ตายแน่ๆเพราะไม่มียุงมา ยุงลายยุงร้ายยุงลายยุงลายยุงร้ายยุงลายมีโอกาสตายถ้าเป็นไข้เลือดออกถ้ายุงมันกัดร้ายชะมัดขอบอกโรคไข้เลือดออกมันอันตรายอันตราย
คุณรู้ไหม ยุงลายนำเชื้อไข้เลือดออก อย่าปล่อยให้คนที่คุณรักต้องจากไปเพราะไข้เลือดออก ทุกวันศุกร์ร่วมใจกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย และแหล่งเพาะพันธุ์ยุง พร้อมใจทั้งครอบครัวและชุมชน เพื่อให้ไข้เลือดออกหมดไป และกำจัดยุงลายให้สูญพันธุ์
ยุงลาย มหันตภัยร้ายไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออก หรือไวรัสเดงกี มียุงลายเป็นพาหะนำโรค เชื้อไวรัสเดงกีที่อยู่ในต่อมน้ำลายของยุง จะแพร่มาสู่คนผ่านการถูกยุงกัด เมื่อไวรัสเดงกีเข้าสู่ร่างกายของเรา จะทำให้ผนังเส้นเลือดเปราะบาง และแตกง่าย ส่งผลให้มีเลือดออกจากเส้นเลือด พบเป็นจุดแดงเล็กๆตามส่วนต่างๆของร่างกาย และด้วยเหตุนี้เอง เราจึงเรียกชื่อโรคนี้ว่าโรคไข้เลือดออก ไวรัสเดงกีมีสี่สายพันธุ์ และทั้งสี่สายพันธุ์นี้ยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสเดงกีโดยเฉพาะ ลำดับอาการสำคัญของผู้ป่วย หรือผู้ต้องสงสัยว่าป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก เริ่มจากการมีไข้สูงลอย ไข้สูงลอย หมายถึงการมีไข้สูง แม้ให้ยาลดไข้ไปแล้ว ไข้ก็ยังไม่ลด หรือลด แต่ก็กลับมาสูงอีก จากนั้นมีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หน้าแดง เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน กดเจ็บบริเวณลิ้นปี่ หรือใต้ชายโครงขวา เนื่องจากอาการตับโต มีจุดสีแดงขึ้นตามลำตัว แขน ขา อาจมีเลือดกำเดาไหล เลือดออกตามไรฟัน และถ่ายอุจจาระสีดำ เมื่อไข้ลด แต่อาการกลับแย่ลง ซึม มือเท้าเย็น เหงื่อออกมากถึงขั้นหมดสติ อาจเสียชีวิตจากภาวะช็อกได้ เนื่องจากยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสที่มีฤทธิ์เฉพาะสำหรับเชื้อไวรัสเดงกี การรักษาจึงจำเป็นต้องรักษาตามอาการ เช่น การให้ยาพาราเซตามอลในช่วงที่มีไข้สูง และที่สำคัญห้ามให้ยาแอสไพรินโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้อาการเลือดออกรุนแรงขึ้น วิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกมีสองวิธี วิธีแรกคือการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งสามารถป้องกันได้ครบทั้งสี่สายพันธุ์ โดยเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ ถึงอายุ สี่สิบห้า ปี มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความรุนแรงของอาการเลือดออกได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ และอีกวิธีที่จะปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก คือการป้องกันไม่ให้ถูกยุงลายกัด ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม การหลีกเลี่ยงแหล่งยุงชุกชุม การติดมุ้งลวด การทายาป้องกันยุง ไปจนถึงการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ในบริเวณใกล้เคียงที่อยู่อาศัยอย่างสม่ำเสมอ ด้วยกฎเหล็ก ห้า ข้อ ห้า ปอ ในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ที่ทำได้ด้วยมือคุณ ปอที่หนึ่ง ปิด ปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด เช่น ถังใส่น้ำ แท้งน้ำ ปอที่สอง ปล่อย ปล่อยปลากินลูกน้ำ ลงในภาชนะที่ไม่สามารถปิดฝาได้ เช่น ปลาหางนกยูง ปลากัด ปอที่สาม เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวัน ในภาชนะต่างๆ เช่น แจกัน ถาดรองกระถางต้นไม้ ปอที่สี่ ปรับ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ปลอดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เช่น ยางรถยนต์เก่า แหล่งน้ำขังต่างๆ และปอที่ห้า ปฏิบัติ ปฏิบัติทั้งหมดที่กล่าวมาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออก
ขอได้รับความขอบคุณจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกพระ